TheGuidelanna นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไร่ชาวังพุดตาลนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำพุนะครับ ซึ่ง นี่ครับทำเป็นกาชานะครับ ตอนนี้ปิดอยู่ครับน้ำพุ แล้วก็มีกาทองอันใหญ่ๆอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วตรงทางเข้านู่นครับ ด้านไกลนั่นเป็น สิงเงินสิงทองนะครับ แล้วก็มีนู่นครับ ตรงนั้นเป็นช็อป เป็นร้านขายชานะครับทำได้สวยงามทีเดียวครับ แต่ผมเข้าใจว่าอันนี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะครับ แต่ก็เปิดให้บริการแล้วครับ บรรยากาศดีครับที่นี่ สวยงามอากาศดีครับ อันนี้เป็นบริเวณ ทางเข้านะครับผม แล้วก็ด้านหลังด้านข้างล่างนั่นนะครับ เป็นไร่ชานะครับ เราสามารถ เข้าไปเดินชมนะครับ บรรยากาศ เดินชมต้นชานะครับ แล้วก็ข้างล่างนั้นมี ลานกางเต็นท์ด้วยครับ มีห้องน้ำมีครัวนะครับ สามารถมาพักค้างแรมกางเต็นท์ได้ครับ นี่ครับไร่ชาวังพุดตาลที่ ดอยแม่สลองครับ